ขายครับขาย อยากขายอยากขาย อาคารสองชั้นสองคูหา มีโฉนดนะครับ อยู่ถนนสายหลัก สายอ่างทองวิเศษชัยชาญสุพรรณบุรี ถนนกว้างขวางใหญ่โต ดูตึกซะก่อน นี่นะฮะ ตั้งอยู่ตรงนี้ เป็นอาคารพาณิชย์เหมาะแก่การประกอบธุรกิจทำมาค้าขาย สนใจติดต่อ สมชาย ศูนย์ หก ห้า หก สอง ห้า สอง สาม สี่ หนึ่ง ห้าล้านสอง ห้าล้านสอง สองห้องนะครับ ภายในตกแต่งเรียบร้อย สวยงาม ดูบรรยากาศภายใน สองคูหานะครับ ปูกระเบื้องอย่างดี มีผ้าม่าน ตกแต่งสวยงาม ด้านนอก มีกันศาสตร์ยื่นออกมา จอดรถจอดราสะดวก สนใจติดต่อ ศูนย์ หก ห้า หก สอง ห้า สอง สาม สี่ หนึ่ง ครับ อาคารสองคูหา ราคา ห้าล้านสอง ดูภายในครัวนะครับ ตกแต่งสวยงาม ดูบรรยากาศภายนอกนะ ถนนเส้นหลัก สายอ่างทองวิเศษชัยชาญสุพรรณบุรี